วันไหนทำเมนูบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยเบิ้ลสองชามทุกทีเลยครับ สวัสดีครับ เซี้ยงบะหมี่ บะหมี่ของกำแพงเพชร เนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือบะหมี่ชากังราว เนี่ยที่ชื่อเซี้ยงนี่เพราะว่าเซี้ยงนี่เป็นเตี่ยเขา นะฮะ บะหมี่ชากังราวนี่เป็นพี่ชาย แล้วก็เซี้ยงบะหมี่นี่เป็น น้องสาวนะครับยังขายอยู่ในตัวเมืองกำแพงเพชรนั่นแหละผมเข้าเมืองทีไร ก็ต้องซื้อบะหมี่เส้นสดๆนะฮะติดไม้ติดมือกลับมากับเกี๊ยวอีกหนึ่งหนึ่งถุงหนึ่งกิโล นะครับแล้วทำกินนี่ได้ตั้งหลายมื้อ นะฮะเดือนหนึ่งก็ยังไม่หมดเลยนะครับเส้นของเขาดีมากวิธีเก็บนี่ถ้าเหลือนี่แช่แข็งเลย เวลาจะทำมื้อต่อไปก็เอามาวาง ในอุณหภูมิห้อง นะครับพักเดียวเท่านั้นแหละเส้นก็ยังเหมือนเดิม วันนี้ นะกว่าจะเตรียมเครื่องปรุงเสร็จนี่ เกือบสองชั่วโมงเหมือนกัน นะทำนู่นทำนี่ขาดนู่นขาดนี่ นะครับก็วิ่งไปหาไปซื้อมา เนี่ย ชามหนึ่งก็เอาเกี๊ยวมาห่อ แล้วก็สักห้าอันก็พอเส้นหนึ่งก้อน นะก็ทำเป็นก้อนๆก็ไว้ น้ำเดือดนะครับเอาเส้นกับ เกี๊ยวที่ห่อเหมือน เหมือนเบี้ยทองเหมือนก้อนทองเนี่ย เงินจีนเนี่ยนะ เนี่ยมาห่อแล้วก็ ต้มนานๆก็ไม่เละ เส้นก็ใส่ตาม เส้นนี่ใส่ที่หลัง นะครับตะเกี๊ยวนี่จนหมูสุกนู่นแหละนะฮะแผ่นมันก็ไม่ไม่เปื่อยไม่ยุ่ย ไม่แฉะนะ โอเค เนี่ยนะหนึ่งชามใหญ่ๆพูนชามเลย เครื่องปรุงก็ตาม ชอบกันแล้วกันเนาะ หลายคนก็ใส่ กุ้งแห้งก็มีบางคนก็ไม่ใส่ผมไม่ใส่หรอก เนี่ยมันอร่อยที่น้ำซุปต้มกระดูกเนาะ เนี่ยเกี๊ยวนี่ต้มเท่าไหร่นานเท่าไหร่ก็ไม่เละครับ เนี่ยรอให้ หมูที่ห่ออยู่ข้างในมันสุกก่อน นะแล้วก็ ใช้กระชอนตักขึ้นมา นี่ชามแรกนะครับเนี่ยชามสองแล้วต่อทีหลัง เนี่ยใส่ผักบุ้งเยอะๆนี่เป็นผักบุ้งแก้ว กินแล้วกรอบโละเลย ถั่วงอกสักนิดหนึ่ง เนี่ยถั่วฝักยาวฝานบางๆ เนี่ยใส่ไปพร้อมผักบุ้งนั่นแหละ นะครับ เนี่ยเน้นผักเนี่ยถ้าถ้าไปกินที่ร้านก็ใส่นิดเดียว เออเราอยู่บ้านนี่เราทำกินเราให้ได้ผักเยอะๆ ทำไปเพลินๆถ่ายวิดีโอไปด้วยก็ ตัดต่อเอาไว้ดูเล่นในภายหลัง แถมลูกชิ้นอีก นะห้าลูก นี่ มันวันนี้ไม่มีชิ้นหมูมีแต่ตับสองชิ้น โรยด้วยเกี๊ยวทอดกรอบ เนี่ยแค่นี้แหละหนึ่งชาม ไม่อิ่มหรอกเดี๋ยว เบิ้ลต่อที่หลังอีกหนึ่งชาม นั่งประจำที่เลยครับ